สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจสามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง พร้อมใส่ชื่อให้ทุกท่านด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ราศีเมถุนในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เอาละค่ะ วันนี้น้องตาจะใช้สำรับนี้นะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งนะคะ ตั้งสมาธินะ อยากจะให้ไพ่ออกอะไรก็ ส่งจิตมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ราศีเมถุนในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ เอาละค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าคนราศีเมถุนในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรคะ ตาขอเปิดทีละ5ใบนะคะ จัดติดค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ 6 เหรียญค่ะ 7 ไม้เท้าค่ะ 8 ไม้เท้าค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่มีความนิ่งนะคะ และในเดือนกันยายนนะคะ คนราศีเมถุนจะได้รับความยุติธรรมในบางเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องเอกสารทางด้านกฎหมาย ที่คุณอาจจะมีการเป็นคดีความกัน มีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะ ในเดือนกันยายนนะ คุณก็จะได้รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือคุณจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองนะคะ อีกในหนึ่งตากำลังมองว่ามีอารมณ์ที่นิ่งได้มากพอในการรักษาระดับพลังงานของตัวเองให้มีความคิด ในด้านบวกอยู่เสมอ หรือสำหรับคนที่มีการแบ่งปันความรู้ให้แก่ผู้อื่น มีการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในเดือนกันยายนนะ สิ่งที่คุณได้มีการช่วยเหลือไปในก่อนหน้านี้นะคะ บุญของคุณจะส่งผลให้คุณ มีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นในเดือนกันยายนนะ เพราะว่าคุณมีการต่อสู้มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังในเรื่องของการทำงาน ความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องการเงินนะคะ ถ้าสำหรับเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินฉันยังไม่ค่อยขยับเลยสำหรับคนที่มีงานประจำนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะมีการปรับเลื่อนตำแหน่งหรือคุณจะมีการปรับเลื่อนเงินเดือนนั่นเอง คุณก็อาจจะมีความคาดหวังว่า คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วในเดือนกันยายนนะคะ การที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามา ทั้งกับจิตใจของตัวเองหรือกับผู้คนนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะมีความก้าวหน้านะคะ ตารู้สึกว่าคนราศีเมถุนที่มาดูคลิปนี้นะคะ คุณมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถต่อสู้ และได้เปรียบนั่นเอง เพราะคุณมีการหาความรู้ มีการเพิ่มความรู้ของตัวเองเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะ ว่ากฎแรงดึงดูดฉันจะต้องทำอย่างไร ฉันจะต้องก้าวหน้า ในชีวิตของฉันมากกว่านี้ ประสบความสำเร็จในชีวิตของฉันมากกว่านี้ได้อย่างไร จะมีการเงินที่มั่นคง จะมีการจุนเจือให้ครอบครัวของฉันได้กินอิ่มนอนหลับ อย่างไรได้บ้าง คุณก็จะมีการเรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว จะเป็นการเรียนรู้ที่คุณจะตัดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ พลังงานด้านลบต่างๆออกไปได้ไวมากเลยนะคะ แล้วตากำลังมองว่านะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องการ เปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนธุรกิจที่คุณอาจจะมีการลงทุน มีการไปเจรจาก่อนหน้านี้ แล้วคุณมีการคาดหวังว่าจะเป็นไปในทางไหนนะคะไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณจะมีความก้าวหน้า มีโอกาสเติบโตในธุรกิจของคุณ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณจะมีการปรับเลื่อนตำแหน่ง จะมีการได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อและมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมกับชีวิตของคุณมากขึ้น ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะโดนใส่ร้ายป้ายสีหรือใครที่มาทำร้ายคุณ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ คนพวกนั้น เขาก็จะถูกจักรวาลจัดสรรให้ ไม่มีการมายุ่งกับคุณมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการที่เขาได้ไปอยู่แผนกอื่น คุณก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคนนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณ เขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจนะคะ ในบางเรื่องในตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นตาก็จะแนะนำให้คุณปล่อยวาง แล้วก็ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองแล้วเป็นสิ่งที่ดีโดยที่คุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นนะคะ คุณสามารถเป็นตัวของคุณเองได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดว่าคนอื่นจะตัดสินใจคุณ หรือมีความคิดกับคุณในแง่ลบแบบไหนบ้างนะคะ เพราะว่าการที่คุณไปคิดนะ จริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ แต่กลายเป็นว่าคุณไปคิดแล้วคุณกำลังคิดลบกับตัวเองว่าฉันทำดีมาแล้วหรือยัง ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไหม คนอื่นเขาจะมองฉันอย่างไรนะคะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าคนอื่นรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกดีกับเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกดีกับตัวเราเองแค่นั้นก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่บอกกันอีกสัก5ใบนะคะ ว่า ในเดือนกันยายนคนราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรคะ ว้าวคุณจะได้พบเจอความสุขของคุณนะคะ นะ ขึ้นตรงกับไพ่จัสติสตากำลังมองว่า สิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารทางกฎหมายหรือ คุณอาจจะมีการเซ็นสัญญาสำหรับบางคนที่มีการสมัครงานนะคะ นะหรือมีการ อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานนะคุณก็จะได้รับข่าวในเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นข่าวดีนะและคุณก็จะได้ใช้เวลานะคะอยู่กับคนรักครอบครัวของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะจากที่ตามองนะ ว้าว10เหรียญค่ะ ตากำลังมองว่านะคะ คนราศีเมถุนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้แก่ครอบครัวของคุณสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าฉันจะต้องมีงานเสริมเพื่อที่ฉันจะ มีเงินเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ครอบครัวของฉันมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณก็อาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างนะคะที่คุณ อาจจะมีการ ไม่ได้บอกครอบครัวของคุณว่าคุณจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นอาจจะเป็นการเทรดหุ้นเล่นหุ้นก็เป็นไปได้นะคะหรือ คุณอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณรอคอยการขายที่ดินเป็นต้นหรือก่อนหน้านี้มีการวางแผนว่าจะขายทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วคุณก็มีการรอคอยว่าในเดือนกันยายนจะได้เงินก้อนนี้มานะคะแล้วไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณจะได้จริงๆค่ะ10เหรียญ คือความมั่งคั่งร่ำรวยและคุณจะทำให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขลูกๆของคุณก็จะมีความสุขไม่ว่าคุณอาจจะปรารถนาที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวของคุณนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะใช้เวลากับครอบครัวของคุณมากขึ้นแล้วคุณก็วางแผนว่า จะไปเที่ยวในวันหยุดนั่นเองนะคะก็จะได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็จะได้รับเงินก้อนนี้มาหน้านี้อาจจะเป็นสภาวะหยุดนิ่งของทางด้านการเงินนี้ที่คุณมีการรอคอยนั่นเองนะคะในเดือนกันยายนคุณก็จะได้รู้ว่าคุณจะได้รับเงินก้อนนี้ของคุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคนที่มีโปรเจกต์อย่างที่ตาบอกนะคะ ในเดือนกันยายนนะ คุณก็จะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองเพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นการลงทุนธุรกิจนะหรือไม่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าฉันมีการวางแผนว่าฉันอยากได้ของชิ้นนี้มาเนิ่นนานแล้วแล้วคุณก็รอคอยว่าเมื่อคุณได้รับเงินก้อนนี้มานะคะคุณก็จะไปซื้อของที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะของที่เป็นของมีมูลค่าก็แล้วแต่คุณจะได้รับของชิ้นนั้นมานั่นเองนะคะหรือ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าณตอนนี้ยังไม่รู้ว่านะคะจะทำอะไรเพิ่มหรือจะลงทุน ธุรกิจด้านไหนเพิ่มเติมนะคะในเดือนกันยายนนะคุณก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องเลือกมาสักอย่างหนึ่งแล้วแหละเพื่อที่ในอนาคตนะคะธุรกิจนี้จะตอบโจทย์และเป็น ธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมากมายมหาศาลนั่นเองนะคะหรือสำหรับนักเรียนนะคะที่มีการวางแผนว่า จะลงเรียนสาขาวิชาไหนเพิ่มเติมนะคุณก็จะต้องเลือกสิ่งที่คุณรักคุณชอบเพราะว่ามันจะสามารถอยู่กับคุณ ได้ในระยะยาวแล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขกับการเรียนนี้ด้วยนะคะ ตาจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเรียนนะคะ นะสิ่งที่คุณมีความรักความชอบกับมันจริงๆอ่ะจะทำได้ในระยะยาวและก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามา ในตอนท้ายที่สุดอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่คนอื่นบอกว่าให้คุณทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นต้นนะคะแต่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ชอบนะ ฉันไม่ได้ชอบมันมากเท่าที่ควรนะแต่ก็อยากจะบอกว่าคนอื่นเขาก็แนะนำคุณได้ในบางเรื่องเท่านั้นค่ะแต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะลงมือทำหรือเลือกบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่ารักแล้วก็มาทำรายได้ให้กับคุณในระยะยาวด้วยตัวคุณเองนั่นเองค่ะ อีก2ใบนะคะ The Tower ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แบบที่คุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะ สำหรับคนที่มีการขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณนะแต่ก็อยากจะบอกว่า คุณอาจจะมีการปรับใช้ในกฎแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นฉันไม่ได้รอคอยนะเพราะว่าฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยไปแล้วยังไงเล่าฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องรอคอยนะคะแต่จะบอกว่ามันคือสิ่งที่ดีนะคะการรอคอยโดยที่เราไม่คาดหวังนะแล้วคุณก็จะเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้ คือสิ่งที่คุณมีการไปขอพรนะคะแล้วในเดือนกันยายนนะตา คิดว่าคุณจะได้รับพรไม่ว่าจะเป็นพรในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะคุณจะเป็น ราชินีถือเหรียญก็คือพอได้รับพรข้อนี้มาแล้วคุณก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้จะรู้สึกอะไรเพราะว่าฉันมั่นใจอยู่แล้วว่าฉันจะได้รับมัน เมื่อไหร่เมื่อนั้นนั่นเองนะคะแต่ตาก็จะบอกเสมอว่าคุณจะต้องขอบคุณนะคะไม่ว่าคุณจะได้รับหรือไม่ได้รับคุณจะต้องขอบคุณสม่ำเสมอในทุกๆวันแล้วสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยและไม่คาดหวังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะเพราะว่านะการที่เรามีการปรับใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มันไม่ใช่ว่านะคะคุณจะมีการปรับใช้วัน2วันคุณมีการเรียนรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพมาแล้วคุณรู้คุณเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดเราจะต้องเป็นคนนั้นจริงๆเราจะต้องสร้างภาพจินตนาการเราจะต้องรู้สึกอินรู้สึกมีความสุขในทุกๆวันรู้สึกรักโลกใบนี้เข้าใจตัวเองด้วยแล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ นะสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าฉันมีการใช้กฎแรงดึงดูดแล้วนะยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีอย่างเงี้ยแต่กำลังจะบอกว่านะคะคุณจะต้องรู้สึกอินกับมันมากๆรู้สึกว่าคุณเป็นคนนั้นเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วเท่านั้นนะคะแล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าตาก็มีการปรับใช้ของตาและตาก็ได้ผลนั่นเองนะก็เลยอยากจะมาบอกความลับให้แก่เพื่อนๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อ สิ่งไหน เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรสิ่งนั้นแหละค่ะจะเป็นการขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ไปข้างหน้าและคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองคุณเชื่อแบบไหนชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะราชินีถือเหรียญคือแต่ลองมองว่าคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งคุณจะเป็นคนที่นิ่งมากๆนะคะ ก็คือเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณพรข้อนี้ตากำลังมองว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับคุณคุณก็จะไม่ได้ แสดงอาการตื่นเต้นดีใจนะแต่ตาก็จะบอกอีกว่าคุณจะต้องรู้สึกตื่นเต้นดีใจเพราะว่าเวลาที่คุณส่งสภาวะในการมีความสุข ในการตื่นเต้นดีใจออกไปหาจักรวาลของคุณจักรวาลก็จะรู้สึกว่าอ๋อชอบใช่ไหมแล้วเขาก็จะส่งสถานการณ์เดิมๆก็คือพรข้อเดิมของคุณก็จะวนมาเป็นการวนลูปแบบนี้ค่ะเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นอินกับมันให้สุดนะคะเพื่อนๆพรของคุณจะเป็นจริงนะคะงั้นเรามาให้ไพ่3ใบแนะนำกันดีกว่าค่ะว่า ในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำคนราศีเมถุนว่าอะไรคะสัก3ใบนะคะ8ถ้วยค่ะ1ถ้วยค่ะ และ ราชินีถือถ้วยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำว่านะคะสำหรับบางคนที่ณตอนนี้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่านะคะ ค่อนข้างที่จะเป็น toxic กับคุณเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ นะไม่ว่าวันใดวันหนึ่งความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่คุณมีการทุ่มเทให้กับเขามากแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะต้องเลือกเดินออกมาหรือแม้กระทั่งงานที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่มีความสุขกับการทำงานฉันไม่มีความสุขกับเพื่อนร่วมงาน นะคะคุณก็จะมีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะในการดึงดูดงานใหม่ของคุณนั่นเองเพื่อที่คุณจะได้เดินออกมาจากสิ่งที่คุณไม่ใช่จากสภาวะด้านลบในเรื่องต่างๆนั่นเองนะคะ หรือไพ่กำลังแนะนำว่า คนที่มีพลังงานด้านลบที่เขามาวนเวียนกับคุณไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่พูดกับคุณไม่ดีหรือไม่เข้าใจคุณแล้วก็มีการคาดหวังให้คุณเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะ คุณก็จะต้องปล่อยวางและไม่เลือกรับความคิดนั้นก็คือเป็นความคิดที่เป็นด้านลบเข้ามาหาตัวคุณ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ตัดสินใจว่าชีวิตของคุณจะเดินไป ในทางไหนจะเดินไปในแบบไหน คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนคุณนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรับฟังได้เป็นไกด์แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหน ก็เหมือนน้องตาที่มาให้คำแนะนำกับคุณในบางเรื่อง อยู่ที่ว่าคุณจะไปปรับใช้หรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วเมื่อคุณมีการปรับเปลี่ยนตัวตนในบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ก่อนหน้านี้สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าอาจจะมีความอารมณ์ร้อน พร้อมบวกอยู่เสมอนะคะ คุณก็จะมีการปรับเปลี่ยน ความคิดของคุณใหม่ เป็นคนที่มีความใจเย็นมากขึ้น เป็นคนที่มีความคิดบวกมากขึ้นกับในทุกๆเรื่องที่เป็นความท้าทายของคุณนะ แล้วโอกาส ก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จกับชีวิตได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ คนราศีเมถุน แล้วคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบเหมือนราชินีถือถ้วยนะคะสำหรับบางคนที่ปรารถนาที่จะดึงดูดคู่รักคนรักนะ คุณก็จะได้คนที่มีความใจเย็น เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง เป็นแม่ศรีเรือน หรือเป็นผู้ชายที่ทำอาหารเก่งนะคะนะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องลบๆใดๆก็แล้วแต่ ที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกันยายนตาก็จะแนะนำให้คุณเอาไม้เท้านะคะ เป็น7ไม้เท้าที่ฟาดฟันกับความคิดด้านลบกับผู้คนที่เขาอาจจะไม่มีความเข้าใจคุณในบางเรื่อง คุณจะต้องเข้าใจเขาแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะคำแนะนำของไพ่ทาโร่ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วสำหรับไพ่พันตานะคะ อยากจะบอกกับคนราศีเมถุนว่าอะไรคะในเดือนกันยายนนะคะ เรามาลองดูกันค่ะ ขอสัก2ใบนะคะ หุ่นเชิดค่ะ และ คุณใสค่ะ ไพ่ขึ้นมาแนะนำนะคะว่าสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าโดนตีกรอบในชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตโดยที่คุณเป็นคนตัดสินเองนะคะ ตาก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณเลือกทางเดินของคุณใหม่นะ คุณมีสิทธิ์ในชีวิตของคุณ 100% ว่าคุณอยากจะเป็นแบบไหน คุณอยากจะเดินไปแบบไหนในชีวิตของคุณในเส้นทางของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ให้คุณเลือกชีวิตของคุณเองนะคะ ว่าคุณ จะประสบความสำเร็จในด้านไหน คุณชอบคุณรักอะไรให้คุณลงมือทำนะคะ ถ้าคุณยังหาตัวเองไม่เจอให้คุณนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะนิ่งอยู่กับตัวเองสักวันละ 10-15 นาทีนะ แล้วคุณจะพบเจอทางออกนั่นเอง แล้วคุณก็จะเป็นอย่าง10เหรียญที่คุณจะได้รับ คุณจะได้รับพรของคุณนะคะ โดยที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จะไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นตัดสินใจให้คุณเป็นนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่คุณไสยนะคะ ตาจะบอกว่า สำหรับบางคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณหรือเขาอาจจะใส่ร้ายคุณ อาจจะไปพูดกับคนอื่น ในเรื่องที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจนะคะ เราเป็นของเราแบบนี้ เราเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เราเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวา เป็นคนคิดดีทำดี คุณไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจคนที่เขาคิดลบๆกับคุณ หรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นพลังงานเดียวกับคุณนั่นเองนะคะ ให้คุณทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตาจะให้ไพ่ Spirit Oracle แนะนำคุณสักหนึ่งใบนะคะ ตาจะสุ่มนะ คุณจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แสดงออกทางด้านจิตวิญญาณของคุณว่าคุณเป็นใคร คุณชอบสิ่งไหน คุณรักสิ่งไหน และแสดงศักยภาพของคุณให้โลกใบนี้ได้ประจักษ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลข 37 อาจจะเป็นหมายเลข Angel Number ของคุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรอีกสักหนึ่งใบค่ะ Forgiveness ค่ะสำหรับบางคนนะที่รู้สึกว่า คุณยังมีความรู้สึกที่คิดลบกับตัวเองอยู่นะคะ คุณจะต้องให้อภัยตัวเองในทุกเรื่อง คุณจะต้องปล่อยวาง และ สำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่า คนนี้คนนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ อย่างที่ฉันปรารถนาอย่างที่ใจคุณคิดนะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้นะคะ คุณเปลี่ยนได้แต่ตัวเราเองเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องให้อภัยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแม้กระทั่งตัวเราเองหรือคนอื่นที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณจะต้องเข้าใจเขาอย่างที่น้องตาบอกนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ภาพรวมของคนราศีเมถุนก็คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องพรที่คุณขอ ในเรื่องของเอกสารทางด้านกฎหมายที่คุณรอ ในเดือนกันยายนก็จะมีลู่ทางแนวทาง ให้คุณเห็นว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณจะได้ตัดสินใจเลือกทางเดิน ถ้าณตอนนี้ทางเดินที่คุณอยู่มันไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ คุณก็จะต้องก้าวขาออกมาจาก safe zone ของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าสำหรับคนที่มีการปรับใช้ในบางเรื่องที่น้องตาแนะนำไปนั่นเองนะคะ เพราะใดๆก็แล้วแต่ปลายทางของคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ น้องตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ